โอ้โห ดูฮะ ดอกเฟื่องฟ้าสีขาว สวยงามมากๆเลย เนี่ยบรรยากาศยามเช้ากับ ดอกไม้สวยๆนะ ชื่นใจฮะนะ สวัสดีครับ บรรยากาศยามเช้า มาจิบกาแฟอยู่กับธรรมชาติฮะนะเนี่ย ดอกเฟื่องฟ้าสวยๆนะที่เขา ปลูกประดับไว้ริมสนามกอล์ฟเนี่ย นะ สวยงามฮะนะ เห็นแล้วสบายตาสบายใจ วันนี้พามาชมดอกสีขาวๆสวยๆ นะ เนี่ย คือปลูก เฟื่องฟ้าเนี่ย ถ้าเราตัดแต่งนะมันก็จะได้ชมแบบนี้แหละนะถ้าเราไม่ตัดแต่งมันก็จะสูง ย้อยขึ้นไปนะ ระโยงระยางไม่สวยงาม นะแต่ถ้าเราตัดแต่งแบบนี้ก็จะ ได้เห็น ดอกสวยๆต่ำๆนะสวยงาม เดี๋ยวไปชมกัน เนี่ยฮะ สวนเฟื่องฟ้าที่ปลูกไว้ ริมสนามกอล์ฟนะสนามไร่กอล์ฟตรงนี้ นะ ก็ปลูกใส่ปลอกท่อนะ แล้วก็คอยตัดแต่ง ก็เริ่มทยอยที่จะ ออกดอกกันแล้วนะ แต่ว่ายังยังไม่ดกไม่พลูนะแต่ว่า เห็นต้นนี้ นะสีขาวๆเนี่ยสวยงามโดดเด่นเลย เริ่มออกดอกให้ชมแล้วเออมันก็สวยสะดุดตาดี นะสีขาวๆนะ มันออกขาวแบบบริสุทธิ์เลยฮะนะ แต่ก็เออมีสีชมพูแซมมานิดนึงนะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาว สวยมาก นะ ยังบานไม่เต็มที่นะกำลังเริ่ม แทงช่อดอกออกมาเรื่อยๆเนี่ย สวยงามมาก เป็นดอกไม้ที่ไม่มีกลิ่นหอมแต่ว่า ความ ดอกพลูดอกงามเนี่ยมันโดดเด่นนะ บางที่อาจจะเรียกว่าดอกกระดาษนะดอกเฟื่องฟ้าเนี่ย นะมีหลายที่เขาเรียกว่าดอกกระดาษ นะโอ้โซนนี้มีสีชมพูแซมออกมานะ เหมือนกับดอกมันไกลๆอะไรประมาณนั้น ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะเนี่ย เห็นไหม สีชมพูแซม นี่แหละฮะ ปลูกก็ไม่ได้ยุ่งไม่ได้ยากฮะ ก็เป็นการ ย้ายจากกระถางเอามาลง เนี่ยลงใน ปลอกท่อ นะ เป็นการควบคุมนะควบคุมรากควบคุม เอ่อ เรื่องของการให้น้ำการให้ปุ๋ย ก็ดูดูแลง่ายแล้วก็ตัดแต่งนะ ต้องตัดแต่งถ้าไม่ตัดแต่งมันก็จะ ระยงระยางและรกไปหมด นะเนี่ย เป็นไม้ที่มีหนามเพราะฉะนั้นถ้าไม่ตัดแต่งเนี่ยมันระยงระยางไปมันก็ เดินชมลำบากเหมือนกันนะดูแลลำบากเหมือนกันต้องตัดนะ อ่ะสำหรับเช้านี้ก็พามาชมบรรยากาศสวนดอกเฟื่องฟ้าที่ริมสนามกอล์ฟกัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ